ก็ต้องกราบสวัสดีสวีดัตนะครับนะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมบ่าวบูมกันในรายการ OPZTV นะครับนะอยู่กันในเกม Metal Slug X ไม่เอ้ยเกมนี้เหยียดปลอมบ่งบอกอายุจริงๆนะครับนะก็เป็นเกมแนวตะลุยด่านสองมิตินะครับนะก็จะมาเล่นกันใน mission แรกถึง mission สุดท้ายเลยนะครับนะน่าจะแบ่งเป็นประมาณสักสอง part นะครับนะโอเคมา main start ไปที่ mission นะครับนะ <coughs> mission หนึ่ง one player อ่ะมีมาโก้เอลิเออตามาแล้วก็ฟิโอเอาใครดีวะเอาเอานี่ <laughs> หน้ามันกวนตีน <laughs> มา <laughs> let's go <laughs> เอานี่ปาระเบิดเหรอเดี๋ยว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 ขอขอขอดูปุ่มแบบโอเคนี่โยกขึ้นบน เงี้ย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  <laughs> หน้าแม่งโคตรกวนตีนเลย <laughs> โอเคกดปุ่ม X ยิงฮะ <laughs> เฮ้ยมีลิงด้วยลิงลิงลิงโอ้โหได้ตังค์พันหนึ่งเหรอ <laughs> โอ้อ้าว what กูโดนรถชนตายจะหัวเราะอะไรฮะ <laughs> หลบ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  เกมนี้อย่างเก่าจริงๆนะจดหมายรักใคร ปาระเบิดใส่เลย แง่ ไม่จะตกใจเลย <laughs> แล้วก็จะเล่นประมาณสัก ให้จบประมาณทั้งสอง part นะฮะ part ละประมาณ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ part ละสามด่านแล้วกันนะเพราะมันมีทั้งหมดหกด่าน <coughs> ตอนเด็กๆนี่จำได้ว่าเล่นมันมากชั่วชั่ว เดี๋ยวจะมีมา featuring กับพี่เจมส์นะฮะเดี๋ยวรอพี่เจมส์ช่วงเน็ตดีๆก่อน <coughs> เกมนี้นี่นัดนัดกันไว้แล้วนัดกันไว้แล้วนะฮะ <coughs> ไม่ต้องลงมาไม่ต้องลงมา นี่นี่ยายา โอ้โห โอ้โหเอาล้อรถบัสเอาล้อรถบัสเอาล้อรถบัส มันเหลือเกิน <laughs> ไง easy อี แซด คิว อี แซด Life อี แซด Win ไง นี่เฮ้ยอูดอูด โอ้โหอ้าว กูยังไม่ทันได้ขึ้นมาเลย งื้ออบังเหรออบังบังกูนี่ และอะไรในแมงกะพรุน วัด มาจัดมาให้หมด มาจัดมาให้หมดอือหือ อุ้ยอุ้ยรถถังรถถังเดี๋ยวมีเด็กทารกด้วยนี่อะไรเนี่ย อ๋อได้พวกเพชรพวกพลอย มา ในรถถังกระโดดได้ด้วย อือหือมันมันมาก ไง นี่ยังมีใครที่แบบไม่เคยเล่นบ้างในเกมนี้ฮะ มาดิมาดิมาดิยังไงอ่ะยิงอย่างนี้เลยฮะอย่างนี้เลยอุ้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 ย นี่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  <laughs> มันเว้ยมันเป็นเกมที่มันมากเดี๋ยวเดี๋ยวรถถังกูจะพัง ถึงบอสแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่นี่นี่ยังไงล่ะไอ้ยังไงล่ะยังไงล่ะเรายิงได้นะอีเจกอีเจก โอ้โหแม่งเปลี่ยนปืนแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเดียวเดียวเดียวเดี๋ยวกูตาย ใจเย็นๆครับใจเย็นๆบูมใจเย็นๆปาระเบิด <laughs> เป็นไงพังพังกันดิมึงมึงพังดิจุ๊บ ยิงไปเรื่อยๆฮะตอนนี้ยิงไปเรื่อยๆ easy เลยครับ easy นี่ยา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 ใจเย็นใจเย็นไม่นี่นี่นี่ดูซะก่อนในความแรง What the fuck <laughs> หลบหลบนี่หลบหลบ step step มันมี step มาก ไง ยิงต่อไปเรื่อยๆฮะหมอบหมอบแหมไม่ได้แดกเลยไงอืม easy โอ้โหมันเป็นอะไรที่ easy เพราะกูจำได้ว่าตอนกูอยู่ประถมนี่กูเล่นบ่อยมาก <laughs> จริงๆนี่น่าสอยมันเล่นสักทุกภาคนะเห็นว่าภาคหนึ่งนี่มันห่วยสุดหรือเปล่า นะ นะ Mission to start ไงออกมาลุง โอ้เลเซอร์ จี๊ดจี๊ด เอาระเบิดหมดเลยเหรอ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น มา มา อืมขังโคงขังขาวยิงทิ้งหมดอะ นี่เอ๊ะอะไรเลยเยอะมาก ด่านนี้ได้จำไม่ผิดนี่จะเป็นมอมมี่นะฮะ <laughs> เนี่ย แง่กลายเป็นมอมมี่เฉยเลย แล้วทำไมยิงทำไมยิงแล้วหัวต้องตั้ง <laughs> อืมออกมาลุง ไง Let fucking move out อือหืออืมอยาอยาอยาบอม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 อุ้ยปืนนี่มันโอ้โหปืนรถแข่งปืนรถแข่งนี่หมาเหรอหมาเหรอนี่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 รถแข่งรถแข่ง ลง เอาห้าพอมึง ยัดมันเข้าไป แม่เรื่องตาลิบันนี่ขอให้บอกเฮ้ยข้างบนนี่เยอะมาก เฮ้ยอย่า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 ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยไฟอืมให้มันได้อย่างนี้นี่อะไรระเบิดไฟ มา นี่เผาเผาให้หมดฮะเผาให้หมดเฮ้ยนี่ shotgun โอ้โห ยิงทีเดียวสูญสลายอือหือสุดยอดแห่งเทคโนโลยีนี่นี่อย่าอย่าอย่ายิงนี่ยิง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  ยิงตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ยไงตุ๋ยอือหือ อย่าไม่ต้องมาพูดเลยไม่ต้องมาพ่นเลยพ่นควันแหม ทำเป็นสูบบุหรี่ไปได้ ไอ้นี่อะไรเนี่ย นี่รู้สึกว่า ถ้าว่าเราให้มันโดนไอ้นี่มันมันจะกลายเป็นผีหรือเปล่าวะ ไม่กลายนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนใจเย็นอืมเป่าเลยเป่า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  เป่าอีนี่อะไรเนี่ย อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหมันมีตาลิบันตัวเอง อ่ะเอาไงวะเอาไงวะโอ้ยายาปืนพี่นี่มัน professional ไง นี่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 เป่าทีเป่าทีเอ้ย เนี่ยเนี่ยเป็นไงเป็นไงเป่าเลยเป่าเลยเป่าเลยเออเออร้อยร้อยเฮ้ยปืนไฟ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  เดี๋ยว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 โอ้โหมันมีระเบิดมันมีระเบิดอย่างนี้ด้วย นี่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 ไอ้ลุงนี่ทำไมถ้ามันโดนไปเลยปะ ไม่กลายเป็นผีเลย เฮ้ยเต๊ะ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  อย่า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 สเต็ปเทพสเต็ปเทพเฮ้ยอย่าบัง เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอ้โห เฮ้ย หลบมาตั้งนานโดนหินตาย ปาระเบิดใส่เลยค้างคาวค้างคาวใจเย็นใจเย็นค้างคาวใจเย็นเรียบร้อย เงอะ นี่ ฟัก อย่าอย่าทีนี้นี่อย่าเลยอย่าอย่าอย่าขอให้บอกในเกมแบบนี้เนี่ยอ่ะอ่านี่นี่นี่มีดมีดมีดระเบิดก็มีนี่ เดี๋ยวอืมอืม เอาไปกิน อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง แหมแล้วตัวอะไรข้างบนวะ ไอ้ลงเฮ้ยตุ๊ดตุ๊ด อุตส่าห์ได้ช็อตกันแล้ว เอาระเบิดไปแดกเลย กูนี่กระโดดหยงเลยเฮ้ยเชื่อ เฮ้ยเชื่อ หมาแม่งกดตีน นี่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 ยายานี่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 รังแกนี่ขอให้บอกนะ ตรงนี้มีตัวอะไรปะมีตัวอะไรลงมาปะไม่มีนะ เฮ้ยโถโถโถนี่ยาอย่าพึ่ง เฮ้ยเอ้ยโอ้โหอะไรวะ โอ้สุดเซ็ง ตอนนี้ผมใช้จอยเล่นนะฮะเพราะว่าเกมมันไม่ใช่จอยเล่นโอเคกว่า ไม่รู้นะแล้วแต่คนนะแต่ว่าผมถนัด ถนัดแบบนี้มากกว่านะนะพอเล่นมาจากพีวันแล้วนะฮะเกมนี้เมื่อก่อนนี่แบบโอ้โหมันมากนะฮะ นี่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 เป่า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 ข้างบนยายาอย่าลงมาสเต็ปมันมีมีสเต็ปสเต็ปโจ๊ะโจ๊ะปั๊บ ปังให้ปังปังโอ้โหสามนัดจริงๆแม่งล่อรวมกันนัดเดียวก็ได้ เฮ้ยอะไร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 นี่เตะอืมอืมอืมรังแกสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ทัน มึงจะรีบไปไหนเนี่ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ตรงนี้นี่สมบัติฮะสมบัติ เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บแต้มนะ เฮ้ยหุ่นยนต์โอ้โหโอ้สุดยอดแห่งความหรอยอย่างนี้นี่มันเลยไง แหม Heavy Machine Gun เดี๋ยวพอหุ่นยนต์ระเบิดเราก็น่าจะได้ใช้นะ ตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะโอ้โห โอ้โหไม่เอาแล้วไม่เอาเลยใจเย็นใจเย็นใจเย็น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 เย็นนะใจเย็นเย็นทิ้งระเบิดทิ้งระเบิดทิ้งระเบิด กระโดดลงไปโดนได้ไงโอ้ยเหี้ยโอ้ยหุ่นมือขาดข้างเลยเดี๋ยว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  นี่ ค่อยๆยิงฮะค่อยๆยิงไม่ต้องรีบครับทิ้งระเบิดลงไปทิ้งระเบิดลงไปทิ้ง ตุ๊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 กระโดดเป็นลิงกังเลยเฮีย ใจเย็นๆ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 แต่รีบเฮ้ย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  เออเงอเงอสละดีกว่าสละดีกว่าอย่างนี้สละสละกดตัวอะไรโอ้โหเกือบไปแล้ว ยิงไปครับยิงไปตอนนี้ยิงไปฮะยิงไปยิงไปกระโดดยิงไป heavy machine gun ไม่สนใจครับแง่เป็นไงโอ้โห professional เนี่ย professional ความที่มันแบบ professional ไง โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตนหมดอืม เป็นเกมที่เหนื่อยเอาการนะฮะ เหนื่อยจริงๆนะเธอ มาถึงด่านสุดท้าย <laughs> กำลังกินไก่เลยย่องย่องตุ๋ยตุ๋ยเจอกูตุ๋ยแน่ตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ย <laughs> กระเนต เอ้ยหมูตัวหนึ่ง ตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ยอันนี้ทำอะไรสบายใจอีสบายใจเหลือเกิน อย่าอย่าอย่านี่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 หมอบทำไม ระเบิดไปกินเอ้ย ระเบิดไฟนี่มา แหม easy ครับ easy ตรงนี้ มาหนูจัดมาเฮ้ยทำไมทำไมกูอ้วนอย่างนี้ เฮ้ย โอ้โหมาเลยหนูงองอ อ้าวไอ้พุงแตก โอ้สุดเซ็งชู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  ระเบิดระเบิดตุ้มตอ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 ม เจอรถถังนี่พยายามยัดระเบิดใส่มันเลยฮะน่ารำคาญยิงธรรมดาได้กว่าจะตายจริงอะ เอ้ารถชนตาย อีนี่นี่นี่มีดนี่โหด ไงเป็นไงปุ๊บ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 ไง อย่าอย่าสเต็ปนี่โหดมาก ไง ระเบิดไม่มีตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ยเอ้ย ผิดจังหวะอีกแล้ว ใจเย็นๆบูมใจเย็นๆเน่เน่เป็นไงเป็นไง โจ๊ะให้นี่ เอ้ยขึ้นไปตุ๋ยครับขึ้นไปตุ๋ย มึงจะมาทำไม นี่มาทำไมล่ะจะปั๊บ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 หลบไม่ทันอีกแล้ว motherfucker ไปไปฮะ เก็บหมูเก็บหมู นี่มันยิงขึ้นตรงนี้ได้นะเห็นไหม ตรงนี้นี่ไม่ต้องไปซีหมอบลงเกือบโดนแล้ว วนอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยระเบิดระเบิด Heavy machine gun นี่อะไรเนี่ยงูเอางูมาให้กูทำไม ตรงนี้มันยิงยากนะรู้ไหมถ้าใช้ปืนพกเนี่ย โอ้โหขนาดมันตายแล้วยิงยังมีนี่มารำคาญอีก เฮ้ยจะกูตายอย่างนี้กูตาย ระเบิดแลกกันแลกกันดีกว่าอย่างนี้ ยิงไปกี่นัดเนี่ย นี่ตายไปอืตายไป ดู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 ใจเย็นๆ ตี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  หัวไปชนอีก อะไรมันจะขนาดนี้ กะกะอุกะกะอุกะกะอุกะกะ ยิงเลยยิงเลยยิงเลยไม่ปล่อยตั้งตัวแก๊งปลาหินแก๊งปลาหินโขก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุตส่าห์ได้หินแล้วอ่ะ มามา โมโหละโมโหละ มาทำไมมาทำไม มาทำไมมาทำไมอย่าอย่าอย่านี่อย่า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 เข้ามาหาพี่น้องเนี่ยนี่หันปืนใส่แม่มเลย อะไรตรงนี้ ขนาดนี้นี่ขนาดนี้เนี่ยไม่ยิงไม่ได้แล้ว ปืนพกต่อแล้ววะทีนี้ มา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 ทำอะไรก็จัดมา โอ้โหเหยียดปลอมเต็มหน้าแล้วพันนี้ ใช้สูตรเกียร์แล้วกระโดดปาระเบิดแม่ง ยิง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 ปิ้ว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  ไม่สภาพศพนี่ไม่เกรียม ไปครับมาเราได้ตอนนี้เราได้ Heavy Machine กัน เหมือนจะเป็นบอสนะแม่งแต่ไม่ใช่เป็นรองบอสนะอุ้ยเหรียญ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 เก็บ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 ก่อนที่มันจะหายไป ได้พอสมควรนะ เฮ้ยปืนนี่มันปืนเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงนี่นี่ยายามาทำไม เด้งดึงดึง หัวระเบิดเลย เอ๊ะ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  ยิงใส่แม่มเลย เฮ้ยปืนอะไรลุง ปืนอะไร Heavy Machine Gun อ่ะเอาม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 าจัดมา เฮ้ยชุบชุบชุบ เฮ้ยอย่าอย่าอย่า เฮ้ย จริงๆแม่งถ้าบินบินระเบิดโดนตัวเองนี่แม่งตายไปนานละ ตุ๋ยตุ๋ยโอ้โหมันยิงอย่างนี้เลยเหรอวะ อืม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 เอาระเบิดไปกินลูกอืม อย่าพึ่ง ตายแบบไม่เป็นการเป็นงานเลย เฮ้ยเอาไงเนี่ยรถถังเครื่องบินเครื่องบินแล้วกันนะ ไม่ไม่ไม่รุนแรงรุนแรงรุนแรงไงรุนแรง ไม่ยิงเลย <laughs> มากูได้บินละนะบินเหมือนไม่ได้บิน อย่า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 ขอร้องอย่าอย่าอย่าไม่ missile มี missile มี <laughs> รู้สึกถึงพลังอำนาจไงพลังอำนาจ อำนาจเจริญ นั่นมันจังหวัด อืมเป็นไงล่ะ ยิงยิงให้หมด <laughs> มันจะให้กูยิงอีกนานไหมเนี่ยฮะ ไอตัวอะไรวะ ยิงก่อนเลยสองนัดเป็นไงมั่งเฮ้ยมันบอสนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยตุ๊ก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  อยู่ตรงนี้เฮ้ยหลบหลบหลบกระสุนหลบกระสุนอือหือ อือหือ อือหือ missile รัว missile โอ้โหกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วเดี๋ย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 ว หลบหลบอีเจกอีเจก อะไรวะไม่ทันได้มันเลยเข้าไปยิงข้างใต้ฮะ เฮ้ยออกมา เกิดไปแล้วจำได้ตรงนี้จำได้เมื่อตอนเด็กนี่จำได้เล่นบ่อยถ้ามีควันข้างใต้นี่แปลว่าหลบออกมา เกือบไปแล้วบูม ระเบิดรัวๆฮะ เกือบไปแล้วน้องเอ้ย แง่ ไม่ได้แดกพี่หรอกน้องเอ้ยมันรู้ซะมั่งนี่ความแก่นี่มันมีจริงนะ ให้มันรู้ว่าพี่นี่ professional ขนาดไหนแง่ กูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ ลงมีอะไรมาให้บ้าง Heavy Machine Gun แหม ปืนสะใจในตำนานนะปืนนี้ นะ Easy Kill Easy Life Easy <laughs> โอเคครับก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับนะสำหรับ part นี้นะครับไว้ต่อกันสำหรับคลิป Metal Slug ใน part หน้าโอเคครับสำหรับวันนี้ผมนายบูมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ว่ามาชมมาแลมาอะไรก็ตามแต่สามารถดูได้ในรายการ OPZTV หรือว่าใน channel นะครับสำหรับ part หน้านี่ก็น่าจะลงประมาณสักวันพรุ่งนี้นะครับนะน่าจะประมาณสักวันพรุ่งนี้นะครับนะถ้าว่าไม่มีอะไรขัดข้องนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมนายบูมก็ต้องลากันไปก่อนครับสำหรับใครที่ว่ามาชมก็ต้องขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you ณจุดๆนี้ด้วยนะครับนะสำหรับนายบูมวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับนะไว้เจอกันใน part หน้าครับบ๊ายบายครับผม